เอาเดี๋ยวในช่วงที่รอโหลดนี่ก็ แนะนำโปรแกรม โปรแกรม NetBean NetBean เวลาเราติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะโชว์ไอคอนขึ้นมาใช่ไหมฮะ โชว์ไอคอนขึ้นมาแล้วก็เวลาจะใช้งานก็ดับเบิลคลิก นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมี หน้าจอ Start Up ขึ้นมา หน้าจอ Start Up ก็คือตัวนี้จะเป็นหน้าจอที่ เกี่ยวกับ โปรแกรมของเขาว่าเขามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วจากเวอร์ชันไหนถึงเวอร์ชันไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะดาวน์โหลดเอาเวอร์ชัน ที่เราใช้ล่าสุดนี่แหละ เวอร์ชันล่าสุดมันก็จะมี ตัวช่วยมีเครื่องมือในการใช้งานอะไรเยอะแยะนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นภาษา Java อันนี้ต้องเราต้องแยกนะครับ ไอตัวโปรแกรม NetBean ไอ ดี อี เนี่ยคำว่า NetBean ไอ ดี อี เนี่ยเป็นชื่อเป็นเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ เป็นชื่อแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง ที่เป็นเสมือนกับเป็นตัว editor นะตัว editor ที่จะช่วยให้เรา เขียนโปรแกรมภาษา Java ได้นะครับ เขียนเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น จริงๆแล้วตัว NetBean เนี่ยมัน support ได้หลายภาษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น C พัดพัดหรือว่าจะเป็นพวก พี เอช พี พวกอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้โปรแกรมตัวนี้ ในการพัฒนาได้นะครับ อย่างเช่น ส่วนใหญ่ที่เขานำมาช่วยในการออกแบบ หรือว่าเขียนโปรแกรมก็จะเป็นเรื่องของ อ การเขียนโปรแกรมบน พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์มือถือ เครื่องคำนวณ นะครับ พวก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านเราเนี่ย นะ ไม่ว่าแม้แต่เครื่อง เอ็ม พี สาม ใช่ไหมเครื่อง เอ็ม พี สาม เครื่อง เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ พวก อุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะนะเขาจะใช้ ภาษา Java นะในการ ในการเขียน เขียนโค้ด เขียนโปรแกรมเพื่อที่จะให้มันไปใช้งานกับพวกพวกพวกไออุปกรณ์เหล่านั้นได้นะครับ ส่วนตัว NetBean นี่ก็จะเป็น โปรแกรม ที่ช่วยในการเขียนโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเวลาเขียนโปรแกรมมันจะมี library หรือว่าจะมี ไฟล์ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยให้เราเอามาใช้งานได้ง่ายขึ้น นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะมีตัวช่วยในการสร้างกราฟิก หรือว่า User interface นะมันจะมีเครื่องมือที่ช่วยในการสร้าง User interface อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วน หน้าจอ Startup พวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ plug-in อะไรต่างๆ ที่เราสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้ ถ้าเรา ต้องการจะพัฒนา โปรแกรม หรือว่าพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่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 สูงขึ้นนะ ส่วนประกอบของมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สามสี่ ส่วนนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเครื่องมือใช่ไหมฮะเป็นเครื่องมือ ส่วนด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของไฟล์ นะมีการจัดการไฟล์ว่า เราเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ service ทั้ง Database พวก web service พวกอะไรต่างๆ เอาไว้คอยบริการนะ แล้วก็เรื่องของ Navigator นะก็จะเป็นตัวนำทาง ตรงนี้มันก็จะโชว์ ในขณะที่เราทำงานอยู่นะครับ ในส่วนด้านนี้ ส่วนด้านขวามือนี้ก็จะมีอีกนะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่าง สมมุติว่าอันนี้เวลาเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมก็จะมีชื่อโปรเจกต์นะครับ ชื่อโปรเจกต์ก็คือชื่อโฟลเดอร์นั่นแหละเป็นชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะก็จะมี source ใช่ไหมครับ source ก็คือเป็นที่เก็บ ที่เก็บไฟล์นะที่เป็นไฟล์ Java นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าชื่อไฟล์นี้ชื่ออะไร อย่างเช่นชื่อไฟล์ว่า form หนึ่ง dot java นะชื่อไฟล์ gradebook dot java main class dot java อย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นชื่อไฟล์ก็จะถูกเก็บรวบรวมไว้ใน แพ็กเกจที่ชื่อว่าที่ชื่อว่า source นะครับ source package นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิด ไฟล์ขึ้นมา มันก็จะโชว์หน้า editor ขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเปิดไฟล์ขึ้นมาโชว์หน้า editor ขึ้นมาให้ หน้า editor ก็เราก็สามารถที่จะ แก้ไข โค้ดต่างๆได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ด นะ อันนี้มันก็จะอำนวยความสะดวกให้เราใช่ไหมอย่างสมมติว่าเวลาเราพิมพ์อำนวยความสะดวกยังไง สมมติว่าเราพิมพ์ คำว่า system dot อย่างเงี้ยพอกดปุ่ม dot ปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ว่า dot อะไร นะฮะมันก็จะมี method อะไรเยอะแยะที่จะโชว์มาให้เรา อันนี้ก็จะช่วยช่วยความจำ เพราะเวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันจะต้องมีความจำในเรื่อง coding เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะไปจำได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์หรอกนะคนเรามนุษย์ธรรมดาใช่ไหม มันยังไงมันก็ต้องอาศัยหนังสืออาศัยตำราอาศัยคือโดยปกติก็ต้องมาเปิด ตำราใช่ไหมเปิดคู่มือการเขียนโปรแกรม ว่าไอ้โค้ดตัวนี้มันต้องเขียนยังไง นะ แต่ไอ้เจ้าตัว editor ตัวเนี้ยตัว NetBean เนี่ย มันจะช่วยเรา นะก็ขอให้พิมพ์เถอะพิมพ์คำแรกเถอะอย่างเช่นเนี้ยอย่างเช่นตัว system ใช่ไหม system มันก็เป็นชื่อคลาสชื่อหนึ่งนะครับเป็นชื่อคลาสชื่อหนึ่งเพราะนั้นพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ method ขึ้นมานะ dot out dot อะไรใช่ไหม dot out ก็แสดงว่าเป็นออยู่ในกลุ่มของอะไรครับ เป็น package นะ package out dot out dot อะไร dot print นะ print ln หรือว่า print อะไรก็ว่าไป อันนี้คือการแสดงผลใช่ไหมอันนี้คือคือตัวช่วยตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียน coding นั่นเองนะเอ่อทีนี้ในส่วนของ User interface ส่วนของ User interface สมมติว่าเราจะสร้างฟอร์มใช่ไหมสมมติว่าเราจะสร้างฟอร์มขึ้นมาหนึ่งฟอร์มนะสร้างฟอร์มหรือสร้างหน้าต่างเนี่ยสร้างหน้าต่าง Windows ขึ้นมาหนึ่ง Windows เนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับทีนี้มันก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับในด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือนะเครื่องมือเรียกว่าเป็น palette เรียกว่า palette เป็นเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราเอามาวาดอะไรลงไปใช่ไหมสิ่งที่เราวาดลงไปเนี่ยเขาเรียกว่า control หรือว่า object control นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการออกแบบนะในส่วนของรับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนะแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มคำสั่งใช่ไหมปุ่มคำสั่งต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเอามาวางแล้วก็วาดลงไปได้นะครับอย่างเช่นเราจะสร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มเนี่ยคลิกแล้วก็เอามาวาดใช่ไหมฮะคลิกคลิกเลือกแล้วก็มาคลิกวางเราจะขยายปุ่มให้มันเล็กมันใหญ่ก็ได้ตามต้องการนะหรือถ้าเราต้องการจะใส่ text box text box นี่ก็คือเป็นส่วนในการรับข้อมูล เราจะให้ผู้ใช้เขาป้อนข้อมูลคีย์ข้อมูลลงไปใช่ไหมเราก็มาเลือก J text field นะครับก็คือ text field ตัวนี้นะก็นำมาวาดลงไปนะนำมาวาดส่วนข้อความที่จะอธิบายเราก็ใช้ label นะครับตัว label ก็เอามาคลิกแล้วก็วาดลงไปนะในแต่ในแต่ละตัวนะครับก็จะมีหน้าที่ของมันนะมี text field มี scroll bar มี progress bar อะไรพวกนี้ใช่ไหมเวลาเราเห็นในหน้าต่างทั้งหมดนะอย่างเช่นหน้าต่างนี้ก็เช่นเดียวกัน มันก็ใช้ดีไซน์โดยโดยใช้เครื่องมือพวกนี้นะถ้าข้อความที่ต้องการจะให้พิมพ์ได้หลายบรรทัดก็ใช้ text area นะครับ text area text area ก็คือสามารถจะพิมพ์ได้หลายบรรทัดใช่ไหมสามารถจะพิมพ์ได้หลายบรรทัด ลองดูตัวอย่าง อันนี้สมมติปุ่มเราก็สามารถที่จะลบได้นะครับลบ ลบก็คลิกแล้วก็กด delete ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ สมมติว่าจะใส่อันอื่นลงไปเป็น text field text area นะ text area ก็จะมีคุณสมบัตินะครับ มีคุณสมบัติในการที่จะ ให้ผู้ใช้เนี่ย พิมพ์ นะ พิมพ์ข้อความได้หลายบรรทัด อย่างเงี้ยนะ อันนี้เวลาอันนี้เราดูตัวอย่างยังยังไม่เสร็จยังไม่ได้รันดูโปรแกรม ปุ่มพวกนี้มันจะมีให้เราช่วย ถ้าเราจะดูซอสใช่ไหมก็คลิกที่ปุ่มซอส ซอสต่างๆนี้มันแสดงอะไร ไอ้ที่เราวาดลงไปเนี่ย มันจะมาโชว์ข้างล่างนี้ เราไม่ต้องไปแก้ไข นะครับ ตัวโปรแกรม NetBean มันจะ generate ให้ แต่ตัวพวกนี้ไม่ต้องไปแก้ไข เวลาเราจะแก้ไขเราก็มาแก้ไขในฟอร์มนี้แค่นั้นเองนะครับ
พิมพ์ได้
สมมติว่านี้คือชื่อใช่ไหม เราจะเปลี่ยนชื่อของมันนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มขวามือนะครับ แล้วก็ change ตั้งชื่อ ใช่ไหมครับ ตั้งชื่อว่าการตั้งชื่อ Object ที่อยู่บนฟอร์มเนี่ย ตัวแรกจะเป็นตัวเล็กนะครับ ที่เขาบอกว่า JText area เนี่ยนะครับ JText area นะครับ area แล้วก็โอเค ทีนี้พอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันที่ซอสใช่ไหมซอสก็จะเปลี่ยนให้นะฮะเป็น JText area ให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องมืออะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปทีละตัวนะครับ อาจจะหมดหรือไม่หมดก็ เอาเฉพาะที่จำเป็น เอาเฉพาะที่เห็นว่าจะลองใช้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เหลือเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้
อาจารย์ถ้าพิมพ์ใส่นี้ได้หรือไม่ได้
ตัวไหนนะ
ที่เนี่ยครับ
พิมพ์อะไรนะ
ที่เป็น text area
ตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นหน้าจอแบบดีไซน์
ต้องไปกดข้างบนครับ
คือมันยังไม่เสร็จ คือตอนดีไซน์เนี่ยเราจะยังพิมพ์อะไรไม่ได้ ก็แค่ให้วาด ให้วาดเป็นรูปให้เห็นเป็นรูปร่างเฉยๆนะ
ถ้าพิมพ์ที่ตรงไหนนะครับ
ถ้าเราจะพิมพ์มันต้องรัน อันนี้เป็นดูตัวอย่าง preview preview design นี้ก็คือว่าอ่ะเราออกแบบหน้าจออย่างเงี้ย ถ้าเราดู ถ้าเราดูจะเป็นยังไงใช่ไหม อันนี้มันเป็นการออกแบบแบบ อิสระ หน้าจอมันก็เลยไม่ขยายให้ อันนี้คือ preview ดูนะครับ preview ดู แต่ถ้ารันมันก็จะเป็น เราจะต้องมาคลิกที่ ชื่อฟอร์มแล้วก็ run ไฟล์ อันนี้ run กับ preview ต่างกัน
แล้วก็
นะก็จะมี run run file นะ อันนี้จะเป็นเรื่องของฟอร์มนะครับ ในส่วนของอีกหน้าต่างหนึ่งก็คือหน้าต่าง property นะครับ ถ้าเราต้องการจะปรับใช่ไหมอย่างเช่นฟอร์ม เราจะให้เป็นฟอร์มมีสีสันอะไรใส่รูปใส่อะไรเข้าไป เราก็คลิกขวาตรงกลางนี้นะครับ คลิกขวาตรงกลาง ตรงกลางฟอร์มเนี่ยแล้วก็ property นะครับ มันก็จะขึ้นหน้า property ขึ้นมา หน้า property นี่ทำอะไร ก็ให้เราใส่ background ใช่ไหม background ของของอะไรครับของ หน้าต่างใช่ไหมครับ ของฟอร์ม ว่าเราจะใส่สีอะไรเข้าไป นะครับ เราจะให้ฟอร์มนี้มีสีอะไรแล้วก็ใส่โอเคเข้าไป สีเขียวสีดำอะไรก็ว่าไป มี border ไหม นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของฟอร์มนะครับ มี border หรือไม่มี คำว่า border ก็คือเวลาฟอร์มเวลาเรา preview ดูฟอร์มมันจะมี border มีเส้นขอบ foreground ก็เป็นสีของตัวอักษรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีตัวกำหนดการอะไรเยอะแยะ ในเรื่องของฟอร์ม ตัวหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น text field เงี้ย ก็ เราก็จะปรับ property ได้ นะครับใน text field ปรับเปลี่ยน property ใส่เป็นสีพื้นเป็นสีอะไร นะครับ ตรง text field เนี้ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะฮะ ก็เลือก property ขึ้นมา ใส่ background เป็นสีอะไร เนี่ยอันนี้อันนี้คือการดีไซน์หน้าจอ นะครับ นะเราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ว่า หน้าจอ ที่เราออกแบบมาเป็นยังไงใช่ไหมก็คือแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เราอาจจะ ขนาดของหน้าจอเราก็คงต้องดูว่าเราจะให้แสดงผล ความละเอียดของหน้าจอเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กมันก็เท่าไหร่แล้วครับพันยี่สิบแปดใช่ไหม หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น อะไรก็ว่าไป นะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของหน้าจอนะแปดร้อยคูณหกร้อยนะครับหกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าหน้าจอพวก iPad iPhone หรือว่าพวกอะไรต่างๆก็ ก็อยู่ที่ตามขนาดที่ที่เขาต้องการ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สามารถที่จะ กำหนดรายละเอียดได้ว่าเราจะให้มันหน้าจอเนี้ยมันแสดงที่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับได้
เมื่อกี้ก็เจ็บใช่ไหมมันหลุดครับผมก็เลย